มันใช้ฮอทดอก
ใช้อะไรก็ได้
ลูกชิ้น ลูกชิ้นยาว
มาแต้วมาเล่นมาแต้ว
มีของกินแล้ว
มาแล้วมา
ๆเนี่ย
ใช้อะไรก็ได้ ไหน
แล้วเอาเสียบลงนี้
นี่
อัน
ไข่
แล้วน้ำมันตรงไหนอะน้ำมัน
เนี้ย อันนี้มันใส่หน่อยเดียวแล้วก็เอาอันนี้
ตัวเอง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
กระแทกอย่างนี้
ใช่
นิดเดียว
เอ้ยพี่แป๋วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยตายแล้วเพื่อน
เลอะเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระดาษชู่มา
มันเยอะอุ้ย
แล้วก็ เยอะไปใช่ไหม
มันเยอะไปจ้ะมันเยอะไป
อ๋ออันนี้คืออะไรทอด
แล้วเอาเอาชามเล็กมาหนึ่งให้คุณมนัสเทออก
เออ
มันเยอะไปมันใส่นิดเดียว
น้ำมันน่ะเหรอ
อืม
อะไรเมื่อกี้เราเทนิดเดียวนะ
มันใช้เนยมากกว่าพี่ใช้แค่มันไม่ติดอะค่ะพี่
แค่มันไม่ไม่ฝืดฝืดหน่อย
โอ้ยอ๋อถ้าอย่าง
จ้
เดียว
นั้นมันต้องเป็นแบบกระดาษทิชชู่ถูถูถู
า นัทพี่จำไม่ได้อ่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บถือไว้
ถ้าถ้าไม่ตี ถ้าไม่ตีอะเราใช้อันนี้กับอย่างนี้ใช่ไหม
พี่จำไม่ได้
ไกลเกิน
มีแต่ ไม่ค่อยให้ ไม่ค่อยสนใจไง เด็กมันทำกันเอง
เออ แล้วเราต้องเอาอันนี้ใส่ไหม
ไม่ไม่
ใส่เลย
เฮ้ย
จุ่มเลย
มันร้อนแล้วอ่ะ แล้วไข่ใส่ยัง
อ่า อันนี้ลองแบบไม่ตีนะ ลองแบบไม่ไอ้นี้นะ
เอากดลงไปยัง
ใส่ครับนี่
กดแล้วสุดแล้ว
หนูจำไม่ได้หลานหนูทำว่ามันตีไหม
แสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวพอไฟนี้เปลี่ยนอ่ะ มันก็จะเด้ง
อ๋อ
ใช่ใช่มันจะเด้งขึ้นมาเอง
อ๋อ เด้งขึ้นมาเองเลยเหรอ
ลองดูว่ากี่นาทีนะ
แล้ว แล้วสีนี้เลยนะของหลานหนูไม่รู้มันเอาไปไว้ไหนแล้วอะ
เห็นเขาบอกว่าสามนาทีขึ้นไปไหม
อ๋อสามนาที่
ใช แต่ของหลานหนูมันเด้งขึ้นมานะพี่แล้วมันก็เป็นกลม
เพราะมันมันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าหรือว่าเราทำไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะดูว่า
ๆโอ้
บอกแล้วใช่ไหม
โอ้โหอันนั้นยาว
อะไรยาว
อีนี้ยาวเกินไข่มันใบเล็ก
แนะนำว่าต้องตัดจริงๆแหละ
เนื้อไข่อ่ะ มันไม่ขึ้น
ใช่ ของหลานหนูอะไข่มันใส่เต็มเลยนะหลายฟอง
ฮะ
ถ้าหลายฟอร์มมันก็ได้เต็มหลอดไง
ตัวเองพี่รู้วิธีแล้ว
รู้ว่าไง
ตีไข่ใส่ชามเยอะๆปรุงแล้วตักใส่
ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตกลง
เหยือกไหมคะเหยือกใช่
ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้เหรอ
ใช่ตีแล้วปรุงรสเลย ใส่ ใส่พริกไทยด้วยมันจะอร่อยเพราะหลานมันมา adapt อยู่ทำของมัน
เนี่ยเนี่ยคนคนนี่นี่
ทีนี้ก็จะตักไม่เท่ากันอีก
ผู้เชี่ยวชาญ
ตัวเองต้องหากระจองที่มันมัดมาตรฐานว่า
จะตักไม่เท่ากันอีกทีนี้
สิบบาทกระจองเดียว
เขาคุยกันมาตั้งเป็นชาติแล้ว
นี่แหละมันทำกันเองหลานสี่คนเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะ
โถโถโถ
ลูกน้องสาวกับลูกพี่พี่ไม่เคยยุ่งกับมันเลย
ผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้เอง
หลานมันเก่งไงหลานมันชอบหากินโน่นนี่มันก็ทำ
ลองตีได้ใช่ไหม
ตีได้ค่ะมันเทลงไปเลย
ลองตีเลยนะ
ตีไข่แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่
ไม่มีซ่อมเลยเหรอจ๊ะ
ใส่
แล้วมันอร่อยยังไง
มันไม่อร่อยยังไงเรา มันก็ไข่นี่แหละ <laughs> แต่มันแค่ทำให้มันแบบไม่เหมือนไข่เจียว
แทนที่จะทอดในกระทะก็มาทำเป็นสถานที่ทอดอีกแบบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วทันไหมเนี่ย
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ใช่อย่างนี้แหละ
นี
เนี่ยเครื่อ่งนี้มันดีพี่แป๋วมาตรฐาน
เหรอ อะไรมันขึ้นเองเฉยเลย และไอ้ลอกๆนี่คือไข่
นี่ พอมัน
ตัวของเขาบอกชีวิตเขาอยู่ได้ยังไงพี่
ก็นั่นไง อันนั้นไง นู่นนู่นอะไรนะตาเด็กสมบูรณ์อันนั้นน่ะที่ว่าโอ้โหมานะถ้าจะไปขอบอกพี่บอกขอเข้าหาสุพรรณว่าขอซอสแน่เลยว่าจะมาขายไอ้ที่ไหนได้
ไม่แล้วบอกว่าแบ่งกันคนละถุง
เฮ้ยขายได้เหรอ
แล้วเนี่ย
อร่อยมากเพราะหลานมันทำอยู่ มันทำเสร็จมันกินกันก็มาให้กิน
อุ้ย นี่ ตัวว่าไหมไข่ทอดขึ้นเร็ว
อ้าว มันดันแค่นี้
อ่า ไข่ทอดขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วกว่าไข่นี่
นะ เดี๋ยวพี่สั่งมาทำไว้กินดีกว่าที่บ้าน
อุ้ยขึ้นอีกขึ้นอีก
ไม่แล้ว
แสดงว่า
เห็นไหมไข่ตีมันจะมันสวยกว่า
ขึ้นตามที่สุก
นี่ขึ้นอีกว่ะสูงอีกว่ะ
แต่ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันขึ้นมาเองอะ
หรือว่าสุดแล้ว
ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
นัดนัดเราก็สลับไงมีอันตีกับอันไม่ตีเอง
อ๋อ แสดงว่าสุดทางอะ สุดทางแล้วสุดทางนี่นี่นี่ตีแบบไม่ละเอียดด้วยนะ
ขอส ขอ
เพื่อนโทรไหมได้
มันใช้ต่อเนื่องได้นานกี่ชั่วโมง
แม่
อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ